สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ข่าวเจาะประเด็น ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า ลากไส้ลุงพล หวิดชิงตัวผู้ต้องหา ลุงพลฉุน พ่อแบม คนลืมคุณ ทำดีถูกแว้งกัด ทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับนายวัชรินทร์ กงแก่นท้าว หรือพ่อแบมให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวว่า ตัวเองยังยืนยันเรื่องของเวลาและวันที่เจอลุงพลเหมือนเดิม เหมือนที่เคยให้ข่าวและเคยให้การกับตำรวจไปตั้งแต่แรก ส่วนเรื่องที่ลุงพลขู่ให้เปลี่ยนเวลานั้น ตัวเองก็ขอยืนยันตามเดิมว่าเป็นเรื่องจริง ส่วนที่ลุงพลให้สัมภาษณ์ว่าเขาเคยช่วยเหลือตัวเองในเรื่องคดีตัดไม้นั้น พ่อแบมพูดถึงประเด็นนี้ว่า เมื่อปี 2559 ตัวเองเคยโดนคดีตัดไม้ป่า ซึ่งตอนนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาควบคุมตัว อยู่ที่บ้าน ตัวเองได้ชี้แจงกับตำรวจว่าตัวเองนั้นตัดไม้เพื่อมาสร้างบ้าน ไม่ได้เอาไปค้าขายแต่อย่างใด จากนั้นตำรวจก็ควบคุมตัวขึ้นรถเพื่อไปโรงพัก ไปรับทราบข้อกล่าวหา แต่จู่ๆลุงพลซึ่ง เป็นเพื่อนบ้านของตัวเองได้วิ่งไปกันหน้ารถของเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาไว้ และยังจะฉุดตัวเองลงจากรถกระบะของตำรวจ และยังต่อว่าตำรวจแบบไร้เหตุผล ซึ่งตอนนั้นตำรวจก็ได้สอบถามกับตัวเองว่าจะไปกับลุงพลหรือจะไปกับเจ้าหน้าที่ กระทั่งตัวเองก็ตอบไปว่าไปกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยตัวเองนั้นก็ยอมรับว่าไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของลุงพลที่เขาเข้ามาขวางการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจในขณะนั้น และหากเขาบอกว่าเขาช่วยเหลือตัวเองในคดีนี้ก็อยากจะถามเขากลับว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการช่วยเหลือตัวเองหรือไม่ ส่วนเรื่องที่สังคมโซเชียลยกตัวเองเป็นฮีโร่คดีน้องชมพู่นั้น ตัวเองก็อยากจะบอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นฮีโร่ขนาดนั้น ตัวเองแค่ให้การตามความเป็นจริง ความคืบหน้า หนุ่มกรรชัยเปิดผู้โชคดีส่งท้ายปี วาสนาผู้ใดได้รับหมายศาลถึงบ้าน เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตฮือฮาส่งท้ายปี 2566 กันเป็นอย่างมาก อยู่ในขณะนี้ภายหลังจากที่ล่าสุดเมื่อ 31 ธันวาคม ดาราพิธีกรชื่อดังอย่างหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ได้โพสต์ระบุแคปชั่นว่า สวัสดีปีใหม่ครับ นอกจากนี้หนุ่มกรรชัยยังได้โพสต์ภาพของหมายศาลในข้อหาหมิ่นประมาทในการโฆษณา พร้อมยังบอกอีกด้วยว่าหมายศาลนี้เป็นวาสนาผู้ใดหนอ อย่างไรก็ตามภายหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวนะครับถูกเผยแพร่ออกไป ต่างมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นอย่างมาก โดยส่วนใหญ่นะครับต่างรู้อยู่แล้วว่าหมายศาลดังกล่าวนั้นส่งไปถึงใคร รวมถึงยังแซวว่าน่าจะเป็นอีเจี๊ยบเลียบด่วน เพจดังในโลกออนไลน์ เนื่องจากอีเจี๊ยบและหนุ่มกรรชัยมักจะคอมเมนต์หยอกล้อกันอยู่เสมออีกด้วย นอกจากนี้นะครับยังมีความเคลื่อนไหวป้าแตนตั้งโต๊ะแถลงขู่ฟ้องสื่อ เสนอข่าวคดีทำให้เสียหาย แจงปมยูทูบเบอร์ เมื่อเวลา 11 นาฬิกานะครับที่สำนักงานกฎหมายธรรมรังสีทีมทนายความสำนักงานกฎหมายธรรมรังสีพร้อมนางสมพรหลาโพหรือป้าแตนตั้งโต๊ะแถลงข่าวกรณีจะดำเนินคดีกับสื่อและบุคคลที่ทำให้นายชัยพลวิภาและนางสมพรหลาโพรวมทั้งทีมทนายที่รับผิดชอบคดีนี้ได้รับความเสียหาย เนื้อหาใจความในการแถลงข่าวคือ เนื่องด้วยขณะนี้ศาลชั้นต้นจังหวัดมุกดาหารได้มีคำพิพากษาคดีอยู่ระหว่างอุทธรณ์ซึ่งคดียังไม่ถึงที่สุดและปรากฏตามสื่อต่างๆเหล่านั้นปรากฏว่ามีบุคคลสื่อจำนวนมากที่มีการออกสื่อซึ่งทำให้นายชัยพลวิภาและนางสมพรหลาโพรวมทั้งทีมทนายความที่รับผิดชอบคดีได้รับความเสียหายในนามสำนักงานกฎหมายธรรมรังสีและทนายความผู้รับผิดชอบคดีในฐานะผู้รับมอบอำนาจจากนายชัยพลวิภาและนางสมพรหลาโพจึงขอแถลงข่าวให้บุคคลและสื่อในการเสนอข่าวหรือแถลงข่าวไม่ว่ากรณีใดๆที่ทำให้นายชัยพลวิภาและนางสมพรหลาโพรวมถึงบุคคลในครอบครัวและทีมทนายความที่ทำคดีได้รับความเสียหายจะดำเนินคดีกับบุคคลและสื่อที่ทำให้เกิดความเสียหายทุกคนทั้งทางแพ่งและอาญาจนถึงที่สุดโดยใช้เวลาเพียง 1-2 นาทีก่อนจะบอกว่าจบการแถลงข่าว ความคืบหน้าทนายเดชาจับมือหมอปลาแฉวงในเบื้องหลังยับเผยแม่น้องชมพู่ร้องโทษถึงประหารเคลียร์ยอมตายหากลุงพลโดนคดียังคงเป็นที่พูดถึงของสังคมกรณีคดีน้องชมพู่เกี่ยวกับลุงพลหรือนายชัยพลวิภา ถูกตัดสินจำคุก 20 ปี รายการคนดังนั่งเคลียร์ทางช่อง 8 เลยเชิญอดีตคนสนิทของลุงพลอย่างหมอปลามือปราบสัมภเวสีพร้อมด้วยทนายเดชากิติวิทยานันท์มาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับเบื้องลึกของคดีดังกล่าวในการตั้งคำถามต้นสาเหตุแตกหักกับลุงพลแง่มุมทางกฎหมายจากถูกจับผิดว่าลุงพลให้สัมภาษณ์พูดไม่ตรงกันพร้อมประเด็นที่ชาวโซเชียลเอาคลิปที่หมอปลาบอกว่าจะฆ่าตัวตายหากลุงพลถูกตัดสินผิดจริงแท้จริงแล้วเป็นอย่างไร พิธีกรถามว่าเห็นทางทีมงานบอกหมอปลาอยากจะพูดอะไรก่อนที่เรานั้นจะคุยกันเชิญค่ะ หมอปลาพูดว่าก็อยากบอกลุงพลกับป้าแตน รักตัวเองให้มากๆเพราะคนส่วนมากเขาเกลียดลุงพลกับป้าแตนไปแล้ว คำถามถัดมาทนายเดชาได้ข่าวไปไลฟ์สดเตือนลุงพลเขาด้วยเหรอคะทำไมเหรอ ทนายเดชาตอบว่าเป็นห่วงกลัวโดนประหาร คือพูดไปพูดมาศาลตัดสินว่ามีความผิดแต่ไปออกทีวีเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นห่วงเดี๋ยวจะโดนถอนประกันก็ศาลตัดสินว่ามีความผิดเราก็เงียบๆไว้ มุดเข้าพญานาคอะไรไปก่อน คำถามถัดมาทนายเดชาตัดสินลุงพล20 ปีอย่างละ10 ปีแบบนี้น่ะโอเคไหม น้อยไปหรือมากไป ทนายเดชาตอบว่าก็ดีแล้ว คือมากหรือน้อยต้องมองว่าใครมองนะ ถ้าถามน้องชมพู่เขาก็บอกว่าน้อยไป อยากให้ประหารชีวิต เดี๋ยวกลัวจะพาใครไปไหนอีก ส่วนลุงพลเขาก็บอกว่าผมไม่ได้ทำ ได้ยินไหมครับ คำถามถัดมาหมอปลาขอโทษนะ ลุงพลเขาพูดอะไรไม่ค่อยตรง เขามีพิรุธใช่ไหมคะ เพราะเธอน่ะอยู่กับเขามานาน หมอปลาตอบว่า พิรุธเขาเยอะแยะมากมาย วันแรกเขาบอกว่าชมพู่ไม่สามารถขึ้นบนเขาได้ แต่พอไปไปมามาชมพู่ขึ้นไปได้ ขั้นไปกับหมา มันแปลกนะอาจารย์ คำถามถัดมา หมอปลาใครกันที่เป็นคนพูด ถ้าลุงพลผิด ผมฆ่าตัวตาย จะตายเมื่อไหร่คะ ใครตายเอ่ย หมอปลาตอบว่า อาจารย์ต้องรู้ว่าช่วงแรกเขาไม่มีใคร ก็เกิดความสงสาร แต่พอเราจับพิรุธได้ เราก็มีการที่จะเอาพยานสำคัญไปเจอลุงพล เขาเท พอเทเราก็งง เราก็พยายามหาตัวคนที่ฆ่าน้องชมพู่ตาย ทำไมลุงพลมาเท มันเลยคือจุดแตกหัก